ก็เรามองว่าระบบการศึกษาในทุกวันนี้ค่ะ มันเหมือน ระบบสำเร็จรูปอะที่เขา ถูกกำหนดมาแล้วอะว่าเราต้องเรียนอะไร นักเรียนต้องเรียนอะไรต้องรู้อะไร โดยที่ไม่ได้ย้อนกลับไปที่นักเรียนเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ เขาอยากรู้อะไรเขาสนใจอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรรณปพร จรูญจิต หรือครูแพรว เป็นคุณครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่ 3 ปัจจุบันเป็นคุณครูแนะแนวอยู่ที่โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองปทุมธานีค่ะ
พี่ทำไมถึงเลือกที่จะทำงานด้านการเป็นครูครับ
อืม จริงๆความอยากเป็นครูเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่ามันไม่ได้อยากเป็นขนาดนั้นน่ะคือก็
อืม อืม
แค่รู้สึกอยากเป็นครูเพราะฉะนั้นเรียนจบมาไม่ได้คิดว่าจะเดินสายครูก็ทำงานบริษัทเอกชนทั่วไปคิดแค่ว่าทำงานอะไรที่ได้เงินเยอะๆ เออแต่พอทำไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าในแต่ละวันอะ
อืม ครับ
แล้วก็เห็น รุ่นพี่ Teach for Thailand รุ่น2เนี่ยแหละเป็นเพื่อนกัน
อืม
ก็เลย ดูติดตามชีวิตเขาก็รู้สึกว่าแต่ละวันเขามีความหมายเนาะแต่เขาก็ดูเหนื่อยนะแต่ก็ดูแบบ happy ดีก็เลยสมัครเข้ามาในโครงการ Teach for Thailand จบ Teach for Thailand 2 ปีอ่ะ2 ปีผ่านไป กลับไปทำงานออฟฟิศอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็เริ่มรู้สึกเอ้ยสังเกตตัวเองเพิ่มขึ้นเราคิดถึงบรรยากาศตอนที่เราเป็นครูเรารู้สึกว่าช่วงนั้นอะ มันเหนื่อยมันหนักจริงอะแต่ว่าแบบมันก็เติมเต็มคุณค่าทางจิตใจเราทุกวันก็เลยอ่ะ พัก1 ปีเดินสายฟรีแลนซ์ทำงานด้านการศึกษาวกกลับมาวงการการศึกษาเหมือนเดิม
อืม ครับ
อ่ะแล้วก็ให้เวลาตัวเอง1 ปีเลย ตั้งใจสอบบรรจุ
พี่แพรวได้นำประสบการณ์จาก Teach for Thailand แบบไหนบ้างที่นำมาปรับใช้กับงานของพี่ตอนนี้
หลักๆเลยการทำงาน2 ปีกับ Teach for Thailand อะค่ะมันไม่ใช่แค่การทำงานอะ
ครับ
ทุกวันคือการเรียนรู้คือการปรับตัว เพราะว่าเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงานไปเลยจากทำงานออฟฟิศแล้วก็ต้องมาอยู่ที่โรงเรียนเนาะ เออก็เรียนรู้ระบบเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานไปเรื่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆที่บอกว่าไม่ใช่แค่ทำงานเนี่ยเพราะว่าคือ Teach for Thailand ไม่ได้ทิ้งเราอ่ะก็ยังมีเพื่อนมีกลุ่มคนที่เป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้เวลาเราเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับไปคุยกันกลับไปแลกเปลี่ยนกันเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราอ่ะ
อืม
เราเหนื่อยเราท้ออะไรเมื่อไหร่อ่ะก็ยังมีคนกลุ่มนี้คอย support
ลักษณะงานของพี่หรือว่าปัญหาที่พี่พบเจอในการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ
ลักษณะงานที่พี่ทำตอนนี้คือพี่เป็นคุณครูแนะแนวเนาะ
ครับผม
ค่ะทีนี้ ด้วยความที่เป็นครูแนะแนวเนี่ยแหละ มันมีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องดูแลนักเรียน
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องการ อ่านเขียนมันก็จะรวมไปถึงปัญหาชีวิตส่วนตัวของเขาด้วย
อืม
แล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะเด็กที่เนี่ยค่อนข้างแตกต่างหลากหลายเพราะฉะนั้น ปัญหาส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างหลากหลายและเยอะพอสมควรทั้งเรื่องที่บ้านทั้งเรื่องการปรับตัว
ครับ
ส่วนตัวของเขาเอง
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นม.ปลายก็ แน่นอนเรื่องการศึกษาต่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น บทบาทของครูแนะแนวอ่ะ หลายๆคนก็จะคิดนะว่าครูแนะแนวทำอะไรสอนอะไร
ครับ
จริงๆในหนึ่งคาบแนะแนวมันคือการให้เขาเรียนรู้ทักษะชีวิต
ครับ
ภายใต้ กิจกรรมที่เรา คิดขึ้นมาที่เราออกแบบขึ้นมาเพื่อให้เขาได้เอาไปปรับใช้กับเขาได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
อืม
แต่ทีนี้งานเบื้องหลังหลังการสอนเนี่ย จะค่อนข้างเยอะและหนักกว่า ในการสอนซะอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนการศึกษาด้วย
อืม
ในการให้บริการการปรึกษา ก็จะมีนักเรียน แวะเวียนเข้ามาเนาะถามปัญหาอันนู้นอันนี้หรือบางทีที่เราเห็นปัญหาเราก็เป็นคน
อ๋อครับ
ก้าวเข้าไปสอบถามไปดูแลเขาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราบันทึกว่าแต่ละวันเราอะไรที่เราทำสำเร็จบ้างอะไรที่ทำให้เรามีความสุขบ้างอะไรที่เราได้เรียนรู้บ้างซึ่งพอกลับมารีวิวตัวเองอะค่ะเราก็เห็นว่า ความสุขของเราอะมันคือการที่เราได้อยู่กับนักเรียนการที่เราได้ทำงานได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้วิธีการต่างๆที่จะช่วยเหลือเด็กๆอะค่ะ คือการทำงานกับการใช้ชีวิตของเราตอนเนี้ยมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมสำหรับเราอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เรียกว่า ไม่ใช่ดีหรือไม่ดีมันคือการใช้ชีวิต มันคือการดำเนินไป